ใครที่ใช้แว่นซื้อทั่วไปต้องฟังคลิปนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าแว่นทั่วไปตามท้องตลาดราคาถูกประหยัดดี พังเมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อใหม่เอา แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าร้อยละ 40 ที่ใช้แว่นตลาดทั่วไปมักจะมีปัญหาเวลาที่อายุเยอะขึ้น ไม่ว่าจะสายตาเพิ่มเร็ว มองไกลแย่ลง หรือรวมไปถึงโรคต้อกระจกเวลาที่อายุเขาเยอะขึ้น แว่นตายูนิมหาชัยจะพามาดูเคสนี้กัน พี่ก็เป็นลูกค้าสมาชิกที่ร้านอยู่แล้ว ตัดแว่นกี่ครั้งก็มาที่แว่นตายูนิมหาชัยตลอด ใครที่ชอบบอกว่าแว่นตัดต้องเปลี่ยนทุกปี ซื้อแพงไปก็แค่นั้น แว่นตัดถ้าคุณใช้ไปสักระยะเมื่อเขาหมดอายุการใช้งานเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แต่คุณลองคิดดูดีๆ เคสนี้ 4 ปีแล้วสายตายังเท่าเดิม คราวนี้คุณจะเลือกแบบไหนดี สายตาไปเร็วกับสายตาคงที่ แว่นสั่งตัดจะเปลี่ยนทุกปีหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัญหาสายตาของคุณ ถ้าสายตาไม่เพิ่มก็ยังใช้ได้ แต่ถ้าสายตาเพิ่มก็ต้องเปลี่ยนเลนส์ใหม่ เพื่อความคมชัดในระยะที่เราต้องใช้งาน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่ให้แว่นตายูนิมหาชัยดูแลสุขภาพสายตามาตลอด 4 ปี อย่ามัวแต่นั่งดูจนลืมกดติดตามแว่นตายูนิมหาชัยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับแว่นตา